สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Human Fall Flat โอเค ก่อนอื่นเรามาเลือกตัวละครกันเลย หุ่นเป็นอันไหนดีนะ เป็นอย่างนี้แล้วกัน โอเค หลังจากนั้นก็เลือกหมวกอันนี้โอเค กางเกงเป็นกางเกงอันนี้ละกัน โอเค แล้วก็ปรับแต่งสีเป็นกางเกง เดี๋ยวเอาหุ่นเนี่ย หุ่นระดับหนึ่งก่อน หุ่นระดับหนึ่งเสร็จแล้วหุ่นระดับที่สอง โอเค หุ่นระดับที่สามเยี่ยม เสร็จแล้วก็ไปเริ่มเล่นเกมกันได้ โอเค ไปเริ่มเล่นเกมกันได้ เริ่มเกมจ้าแอะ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 โอเค ตรงนี้เหมือนมีรีโมทชูเก็บ
You've just grabbed an instructional video.
คุณเพิ่งหยิบ
Hold it tight.
จับมันไว้แน่นๆ ยอดเยี่ยม
Whenever you're lost or otherwise in despair,
เมื่อใดก็ตามที่คุณ
look around for such remotes.
มองไปรอบ
Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless.
ๆอ๋อโอเค โอเคโอเค อ๋อ
If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead.
โอ้โอ้ อือฮึเอิ่มปิดโอเคปิดปิดปิด
You've just grabbed an instruction.
ปิด โอเค ไปละ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวขึ้นไปดู เดี๋ยวไปดูในการ์ตูนก่อน
Humans, they will run into every door they encounter.
ว้า วพวกมนุษย์จะวิ่งหาประตูทุกบานที่พบ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปก่อน ระวังตกด้วย มนุษย์ตัวอ่อน Human Fall Flat มนุษย์ตัวอ่อน โอเค
They will push every button they see.
ตรงนั้นมีรีโมทเดี๋ยวเราเก็บ
Hand direction. You can move your arms up and down to reach for things. You can move one arm or both arms. You can touch your arms directly or move them with the right stick.
โอเค
If you're having trouble grabbing something, don't panic.
ดึง
You may need to raise your arms to grab something high. And you'll need to lower your arms to reach something on the floor. Don't worry.
ไปดีกว่ามันเกิดใหม่ สอง ต้องใช้สองมือในการเปิด
They will reach high and bend low to achieve their goals.
มือที่ หนึ่ง โอเค ไปไป เอาประตูปิด เอ้ย เราต้องดึงไออันที่หนึ่ง เปิด เดิน เดินไป เออ เออเออเข้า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 ประตู เหนื่อยจริงๆ ในการเดินเข้าประตู โอ้ทางออก ใช้มือสองมือ อีกมือหนึ่งไม่ ถึง
And grab opportunities with both of their hands.
ตายแล้ว โอเค เรียบเลย เออ โอเค กระโดดไปเลยนะ ย่า
Yet they can't fly and never will.
ยาวเออลุกขึ้นกัน โอเค โอ้ตรงนี้มีรถไฟ โอ้ เออต้องไปทางไหน เฮ้ย ตรงนี้มีถังขยะ แล้วก็มีประตู ตรงนี้เดี๋ยวคิดก่อนต้องทำยังไง อ๋อ นึกออกแล้วทุกคน ชุบ ต้องดึงถังขยะ ออกแล้วไม่ก็ปีนไปเลย วางหรือไม่ก็กระโดด เดี๋ยววางก่อน อ้าวางไม่ได้ วางไม่ได้ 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 ไอ้ทุกคนวาง เดี๋ยวได้วางก่อน เล่นครั้งแรก อันนี้คือเล่นครั้งแรก ไป โอเค ห้ามอยู่ใกล้ชิด ไป เปิดประตู ชง มีรถไฟอยู่ตรงนี้เอ้ย กระโดดตรงนี้ได้ไหม เหมือนจะมีประตูแต่เราไม่ต้อง แต่เราจะกระโดดไปยังไง รู้แล้ว ชึบมันก็ยังไม่ได้ สงสัยต้องดึง ได้ ต้องใช้มือ ดึง และ ได้ โอเค ไปก่อน โอเค เราเข้าไปดูในประตูก่อน รถไฟอีกแล้ว ครั้งนี้ดูง่าย แต่น่าจะยาก ยากจริงๆ ใช้มือดึง เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเนี่ย โอเค อาชึบ หลังจากนั้นก็ โอเค ชึบ อ้าย ตก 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 ชึบ โอเค
สบายดี
โอจ้า เบส
หมากมะยงชิดกัน เวลาเพิ่นเอาไปเก็บใหม่มันสิบ่ทันหวานปานใด
โอ้ย โอเค ได้แล้ว ในประตูมี นี่ ตรงประตูนี้มี โอเค ดึง ต้องใช้สองมือ ยะ โอ้ ดูหนังด้วย แยบ โอเค เย้ ต่อ
แซ่บ
โอเค แล้วจะขึ้นยังไง ที่ถามคือขึ้นยังไง มาจ้ะ โอ้ย สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย